การติดตามประเมินผลโครงการ ทำไมต้องติดตามประเมินผลโครงการ เพื่อให้รู้ว่าโครงการเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้หรือไม่ คุ้มค่าต่อการตัดสินใจดำเนินการต่อหรือไม่ และมีปัญหาที่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือไม่ ความสำคัญของการประเมินผลโครงการ คือเป็นเครื่องชี้แนะและเครื่องกำหนดทิศทางการดำเนินงานในอนาคต ช่วยปรับปรุงการดำเนินงานโครงการ เอื้ออำนวยในการพัฒนาทัศนคติของบุคลากรในวิชาชีพต่างๆ ทำหน้าที่เป็นสื่อประชาสัมพันธ์ เป็นเครื่องมือตรวจสอบความโปร่งใส ทราบสภาวะการและความก้าวหน้าของโครงการ และทราบถึงความสำเร็จของโครงการและผลกระทบต่างๆ ประเภทของการติดตามประเมินผลโครงการ ได้แก่ การประเมินโครงการก่อนเริ่มดำเนินโครงการ เป็นการศึกษาประเมินความเป็นไปได้ก่อนเริ่มโครงการ โดยการประเมินความจำเป็น และภารกิจ ความพร้อม หรือศักยภาพด้านต่างๆ เช่น งบประมาณ กฎหมาย ระเบียบที่เกี่ยวข้อง ความเหมาะสมของกระบวนการที่นำมาใช้ ความเสี่ยง หรือความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น ตลอดจนผลลัพธ์ หรือประสิทธิผลที่คาดว่าจะได้รับ ผลกระทบที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในด้านต่างๆ และปัญหาอุปสรรคจากการดำเนินการในปีที่ผ่านๆมา เพื่อให้ผู้เป็นเจ้าของโครงการพิจารณาตัดสินใจล่วงหน้าว่าควรดำเนินการ หรือยกเลิก หรือต้องปรับปรุงวัตถุประสงค์ เป้าหมาย กิจกรรม ตัวชี้วัด ผลผลิต ผลลัพธ์ และกระบวนการบริหารจัดการโครงการอย่างไร จึงจะเกิดผลดีที่สุด 2. การประเมินผลระหว่างดำเนินโครงการ เป็นการติดตามและประเมินผลความก้าวหน้าของการดำเนินโครงการ ว่าเป็นไปตามแผนการปฏิบัติงาน และแผนการใช้จ่ายงบประมาณที่กำหนด และเมื่อรับทราบความเสี่ยง ปัญหา และอุปสรรคที่เกิดขึ้นระหว่างดำเนินงานโครงการ มีข้อมูลประกอบที่เพียงพอสำหรับการปรับปรุงแผนการดำเนินงาน แผนการปฏิบัติงาน ให้มีประสิทธิภาพ เพิ่มโอกาสแห่งความสำเร็จตามเป้าหมายทั้งเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณ ภายใต้กรอบระยะเวลาและทรัพยากรที่กำหนด 3. การประเมินผลเมื่อสิ้นสุดโครงการ เป็นการติดตามประเมินผลการดำเนินงานโครงการ หลังสิ้นสุดโครงการ ว่าโครงการบรรลุเป้าหมายหรือไม่ อย่างไร ตลอดจนการรายงานถึงสถานภาพของโครงการ ว่าประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว มีความคุ้มค่าต่อการใช้จ่ายงบประมาณ มีความเสี่ยงหรือปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ ที่ส่งผลกระทบทำให้โครงการไม่บรรลุผลสำเร็จ เพื่อเป็นข้อมูลสนับสนุนให้ผู้บริหารโครงการสามารถตัดสินใจได้ว่าควรดำเนินการโครงการต่อไปหรือไม่ หรือควรยุบโครงการ รูปแบบการประเมินผลโครงการ SIP Model ของ Stufflebeam เป็นการประเมินโครงการโดยเริ่มตั้งแต่การประเมินด้านบริบท สภาพแวดล้อม นโยบาย วิสัยทัศน์ ปัญหา แหล่งทุน สภาพความผันผวนทางด้านสังคม เศรษฐกิจ การเมือง ตลอดจนแนวโน้มการก่อตัวของปัญหาที่อาจจะเกิดเป็นอุปสรรค ต่อการดำเนินโครงการ การประเมินปัจจัยการป้อน เป็นการประเมินค้นหาประสิทธิภาพ หาองค์ประกอบที่นำมาเป็นปัจจัยป้อน เช่น บุคคล สิ่งอำนวยความสะดวก เครื่องมือ อุปกรณ์ ครุภัณฑ์ ศักยภาพการบริหารงาน การประเมินกระบวนการ เป็นการศึกษาค้นหาข้อบกพร่อง จุดอ่อน หรือจุดแข็งของกระบวนการบริหารจัดการโครงการ ว่าสามารถที่จะนำพาโครงการบรรลุวัตถุประสงค์ เป้าหมายที่กำหนดไว้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใด ตลอดจนการประเมินผลิตผล เป็นการตรวจสอบประสิทธิผลการดำเนินโครงการ โดยเฉพาะความสอดคล้องระหว่างวัตถุประสงค์กับผลลัพธ์ที่ได้ แล้วนำมาเปรียบเทียบกับเกณฑ์ที่กำหนดไว้เพื่อตัดสินใจ เกณฑ์และตัวชี้วัดความสำเร็จของการประเมินผลโครงการ การประเมินผลโครงการนั้น ต้องมีเกณฑ์และตัวชี้วัดระดับความสำเร็จของโครงการให้ทราบ ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว เกณฑ์ที่ใช้ในการประเมินผลโครงการมีดังนี้ 1. เกณฑ์ประสิทธิภาพ เช่น สัดส่วนของผลผลิตต่อค่าใช้จ่าย 2. เกณฑ์ประสิทธิผล เช่น ระดับการบรรลุเป้าหมาย ระดับการบรรลุตามเกณฑ์มาตรฐาน ระดับความมีส่วนร่วม ระดับความเสี่ยงของโครงการ 3. เกณฑ์ความพอเพียง เช่น ระดับความพอเพียงของทรัพยากร 4. เกณฑ์ความพึงพอใจ เช่น ระดับความพึงพอใจการให้บริการ 5. เกณฑ์ความเป็นธรรม เช่น การให้โอกาสกับผู้ด้อยโอกาส ความเป็นธรรมระหว่างเพศ ระหว่างกลุ่มอาชีพ 6. เกณฑ์ความก้าวหน้า เช่น ผลผลิตเปรียบเทียบกับเป้าหมายรวม กิจกรรมที่ทำแล้วเสร็จ ทรัพยากร และเวลาที่ใช้ไป 7. เกณฑ์ความยั่งยืน เช่น ความอยู่รอดของโครงการด้านเศรษฐกิจ สมรรถนะด้านสถาบัน ความเป็นไปได้ในด้านการขยายผลของโครงการ 8. เกณฑ์ความเสียหายของโครงการ เช่น ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ผลกระทบด้านเศรษฐกิจ ผลกระทบด้านสังคมและวัฒนธรรม หลักการสร้างตัวชี้วัดที่ดี ในการสร้างตัวชี้วัดที่ดี จำเป็นจะต้องมีหลักการที่ใช้เป็นเป้าหมายในการดำเนินการดังนี้ 1. เลือกใช้หรือสร้างตัวชี้วัดที่เป็นตัวแทนที่สำคัญเท่านั้น 2. คำอธิบายหรือการกำหนดตัวชี้วัดควรเป็นวลีที่มีความชัดเจน 3. ตัวชี้วัดอาจจะกำหนดได้ทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ 4. ควรนำจุดประสงค์ของโครงการหรือประเด็นการประเมินมากำหนดตัวชี้วัด และ 5. การเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตัวชี้วัด ควรรวบรวมข้อมูลทั้งจากแหล่งปฐมภูมิและทุติยภูมิ
ประโยชน์ของการประเมินผลโครงการ
1. เป็นการตรวจสอบและควบคุมชนิดหนึ่ง ซึ่งดำเนินการอย่างมีระบบ ทั้งปัจจัยนำเข้า กระบวนการ และผลการดำเนินงาน นำมาซึ่งข้อมูลที่จำเป็น อันเป็นข้อมูลย้อนกลับที่จะนำมาใช้ในการปรับปรุงการดำเนินงาน สามารถชี้ให้เห็นถึงข้อบกพร่องของการปฏิบัติงาน และยังชี้ให้เห็นผลการปฏิบัติงาน ซึ่งไม่สามารถทราบได้จากกระบวนการวางแผน 2. เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ฝ่ายบริหารสามารถปรับปรุงระบบการวางแผน และบริหารแผนด้วยการใช้ข้อมูลที่ต่อเนื่อง ทำให้สามารถปรับสภาพการปฏิบัติงานให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง สามารถควบคุมแผนและโครงการให้เป็นไปในทิศทางที่กำหนดไว้ 3. ช่วยให้การใช้ทรัพยากรเป็นไปอย่างคุ้มค่า หรือเกิดประโยชน์ต่อประชาชน เพราะการประเมินโครงการจะต้องประเมินทุกส่วนของโครงการ ข้อมูลหรือปัจจัยใดที่เป็นปัญหาจะได้รับการปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้ หรือใช้ในการปฏิบัติงานอย่างเหมาะสมคุ้มค่า ข้อจำกัดของการติดตามและประเมินผลโครงการ 1. ผู้ประเมินขาดข้อมูลสำคัญที่เป็นข้อเท็จจริง เพราะไม่ได้ทำความเข้าใจโครงการ และไม่ให้ความสำคัญกับการประเมินผล รวมทั้งขาดทักษะในการติดตามประเมินผล 2. ผู้รับผิดชอบโครงการไม่ให้ความร่วมมือในการติดตามประเมินผล ทำให้ไม่ได้ข้อมูลสำคัญที่เป็นข้อเท็จจริง 3. กำหนดเกณฑ์และตัวชี้วัดในการติดตามประเมินผลกิจกรรมโครงการไม่ชัดเจน 4. กำหนดเป้าหมายวัตถุประสงค์ผลสัมฤทธิ์โครงการไม่ชัดเจน และมีการกำหนดกิจกรรมไว้ในแผนปฏิบัติงานจำนวนมาก ทำให้ยากต่อการติดตามประเมินผล 5. งบประมาณที่ได้รับจัดสรรมีจำนวนจำกัด ไม่เพียงพอต่อการติดตามประเมินผลโครงการ รวมทั้งได้รับจัดสรรล่าช้า
ตัวอย่างตามรูปแบบติดตามประเมินผล 1. เป้า คือเป้าหมาย ได้อะไรจากการทำโครงการ ทำเพื่อใคร ได้ประโยชน์อย่างไร และส่งผลกระทบอย่างไร 2. การวัด เป้าหมาย วัตถุประสงค์ ผลกระทบ 3. ทำอย่างไร กิจกรรมหลัก เช่น สิ่งของ ใช้วิธีการจัดหาหรือจัดทำ ก่อสร้างหรือปรับปรุง ส่วนคนนั้นจะใช้วิธีอบรม สัมมนา หรือแจกของ 4. งบประมาณจะใช้เงินเท่าไหร่ในการดำเนินโครงการ ทั้งนี้ต้องติดตามผลทั้งปริมาณงาน ปริมาณเงิน และเวลา เป็นรายไตรมาสหรือรายเดือน ส่วนการประเมินผลต้องประเมินถึงประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และความคุ้มค่าในการดำเนินโครงการ ตัวอย่าง รูปแบบติดตามประเมินผลงบประมาณ งบประมาณคือทรัพยากรที่ใช้ลงทุนในการดำเนินกิจกรรมโครงการ เพื่อให้ได้มาซึ่งผลผลิต 2 มิติ คือ ปริมาณงานและระยะเวลา ผลลัพธ์ที่ได้ทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ ในเวลาและต้นทุนที่มีจำกัด
ผลกระทบของโครงการพิจารณาจาก ปริมาณ คุณภาพ เวลา สถานที่ กลุ่มเป้าหมาย